ดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็คือเป็นการเป็นการไถค่ะ ไถที่ไถละเอียดนะคะ ตีแปลงเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะปลูกเป็นแปลงต้นสักนะคะ สักทองนะคะ นี่ค่ะ มีอุโมงค์ไม้ไผ่น้อยๆของเราด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เขาไถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นการก็จะจะลานกิ่งไผ่ค่ะ ที่มันละๆออกมานะคะ ให้มันเรียบร้อย นี่ค่ะ ดินดีเลยเนี่ยค่ะ ก็ยังมีต้นไผ่ที่ว่าระเกะระกะอยู่ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆจัดการลานไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าตอนแรกเรารถไถใหญ่มา รถไถฟอร์ดใหญ่ค่ะ ก็ทำได้ในระดับหนึ่งตีหยาบ ตอนนี้เราก็เอาคูโบต้ารถไถเล็กหน่อย มาปั่นละเอียดนะคะ เพื่อที่จะได้ปลูกสักค่ะ แต่ก็รออยู่ค่ะ ให้ฝนเริ่มลงอีกสักหน่อย เพราะไม่งั้นได้หิ้วน้ำรถเหนื่อยแน่ๆนี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นที่ติดห้วยค่ะ เป็นที่หัวไร่ปลายนาเรานะคะ ก็ใช้ประโยชน์ตอนแรกไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็คือหญ้ามันก็ขึ้นเต็มรก เป็นป่ารกเลย ทีนี้เราก็จะปลูกต้นสักทองแล้ว จะได้ จะได้ใช้พื้นที่ให้เต็มประสิทธิภาพนะคะ ไม่ได้ปล่อยเป็นที่รกร้างว่างเปล่านี่ค่ะ ลานกิ่งไผ่ยังไม่เสร็จค่ะ ต้องค่อยๆทำคนเดียว นี่ก็ตัดลำสวยๆค่ะ เอาไว้เผื่อไปค้ำต้นไม้ ค้ำต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไถแล้วเราปรับให้มันนั่นแล้วมันก็ดูสวยค่ะ ที่โอเค คลิปนี้ก็คือแนะนำการไถที่นะคะ ไถดินเตรียมปลูกต้นสักค่ะ ดินดีใช่ละนะคะ ดินดีใช่ละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคงจะได้มาดูการปลูกต้นสักไปด้วยกันค่ะ อยากจะรอฝนนิดนึง ตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยตกค่ะ ที่อื่นเขาตกกันแต่ที่นี่ไม่ตกนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ